คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง 5 นิสัยของคนที่มีชีวิตเรียบง่าย มีกินมีใช้เหลือเก็บ ไม่ร่ำรวยมาก แต่มีความสุข ท่านผู้ฟังครับ ในวันนี้ผมก็อยากที่จะขอนำพาท่านผู้ฟัง ที่กำลังอยากจะวางแผนชีวิตของตัวเอง ให้เป็นคนที่มีชีวิตเรียบง่าย แต่มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ไปเรียนรู้วิธีการสร้างความสุขให้กับชีวิต กับเรื่องราวของ5นิสัยคนที่มีชีวิตเรียบง่าย มีกินมีใช้ มีเงินเหลือเก็บ ถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวยมาก แต่ก็จะเป็นผู้ที่มีความสุข ก็ลองมาพิจารณากันดูครับ ว่าเราควรที่จะทำอะไรในชีวิตบ้าง เพื่อความสุขที่หาไม่ได้จากใคร และก็เป็นเรื่องที่จริงอยู่ครับ ที่ว่าคำว่าเงินทองนี้มันก็เป็นของนอกกาย แต่มันก็อาจจะสายเกินไป ถ้าเก็บไม่อยู่ ในแบบที่ว่าเมื่อเงินเดือนออกทีไร ก็กินอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่ร้าน แต่ปลายเดือนก็กลับต้องมากินอาหารญี่ปุ่นเป็นเส้นในห่อที่บ้านทุกที แล้วก็เกิดความสงสัยว่าทำไมเงินเดือนกลายเป็นเงินครึ่งเดือน เก็บเท่าไหร่ก็ไม่อยู่ ส่วนเงินในอนาคตที่มาเป็นบัตรพลาสติกก็ใช้จนเต็มวงเงิน แล้วอย่างนี้แก่ตัวไปจะมีเงินใช้ยามแก่หรือเปล่า จะทำอย่างไรดี หลายท่านเก็บเงินไม่อยู่ นั่นก็เพราะความต้องการในการใช้สูง หรือบางท่านที่บางทีก็มีเหตุอันจำเป็นที่จะต้องใช้ ก็อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมแซมรถ หรือบ้าน ค่าเทอม ตลอดถึงจิปาถะอื่นๆ แต่ทว่าในบางครั้งมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ค่อยจะจำเป็นสักเท่าไหร่ครับ ก็อย่างเช่นว่าการซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ทดแทนเครื่องเก่าที่ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ แต่ก็แค่อาจจะตกรุ่นไปบ้างเท่านั้น หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ก็ยังรอเวลาได้ ฉะนั้นแล้วก็อยากให้มาทบทวน ลองพิจารณาถึงเรื่องราวของ5นิสัยนี้ดูครับ ก็ไม่แน่ว่าท่านก็อาจจะมีเงินเก็บขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็ได้ ถ้าได้ลองฝึกนิสัยทั้ง5ข้อนี้ และนิสัยแรกในข้อที่1ไม่ไปในแหล่งที่อันตราย ก็เชื่อว่าหนุ่มๆสาวๆหลายๆท่านที่ชอบเดินเล่นดูของที่ตัวเองชอบอยู่เสมอๆ ก็เข้าใจดีครับว่ามันก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะทำให้เกิดความอยากได้ และก็จะหาเหตุผลให้กับของเก่าที่มีอยู่ ก็อย่างเช่นว่าเดินดูโทรศัพท์มือถือบ่อยๆ ก็เพราะชอบความแปลกใหม่ของยี่ห้อต่างๆ พอเมื่อกลับบ้านก็กลับกลายเป็นว่าโทรศัพท์ที่มีอยู่ อยู่ดีๆมันก็เกิดช้าขึ้นมา เกิดอาการค้างขึ้นมา ทั้งๆที่มันก็ไม่เคยเป็นมาก่อน เปิดก็ช้า ปิดก็ช้า ไม่เห็นว่าจะมีฟังก์ชันที่เหมือนเครื่องที่เพิ่งสัมผัสมาตอนเย็น ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ใช้งานได้ดีมาโดยตลอด ก็เลยทึกทักคิดเข้าข้างตนเองไปว่าควรที่จะเปลี่ยนก็เพราะมันไม่ตอบโจทย์แล้ว ซึ่งหากเป็นเช่นนี้มันก็เป็นอันตรายต่อเงินในกระเป๋าอย่างยิ่งครับ นิสัยในข้อที่2พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี และในทุกครั้งก่อนที่เราจะซื้อของใหม่ ก็อยากจะขอให้เราได้ลองคิดให้รอบคอบเสียก่อนครับ ว่ามันมีความจำเป็นจริงๆหรือเปล่าที่จะต้องซื้อของสิ่งนั้น ของสิ่งนั้นมันชำรุดเสียหายไปแล้วจริงๆใช่หรือไม่ มันใช้งานไม่ได้แล้วจริงๆหรือแค่อยากได้ก็เพราะเพียงแค่เพื่อนยุ เครื่องมันเก่าจริงๆหรือเพียงแค่เราอยากทันสมัยหรือมีโปรโมชั่นลดราคา ก็ถ้าเราคิดได้แล้วว่ามันมีความจำเป็นจริงๆหรือเปล่า คิดได้แล้วค่อยตัดสินใจซื้อ หรือก็อาจจะรอไปสักพัก ก็ไม่แน่ว่าเราก็อาจจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็ได้ครับ ข้อที่3ไม่ต้องเป็นที่สุด ก็ถ้าเรากลัวว่าจะตกรุ่นถ้าซื้อของเช่นนี้ กลัวที่จะอายเพื่อนถ้าซื้อรุ่นที่ต่ำ แต่ถ้าเราซื้อรุ่นที่ใหม่ที่สุดก็น่าจะอยู่ได้นาน แล้วความคิดแบบนี้มันก็ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนะครับ ก็เพราะถ้าเรากลัวว่าจะตกรุ่นแล้วแล้วก็ สินค้าที่เราซื้อในวันนี้ ปีหน้ามันก็จะออกรุ่นใหม่มาอีกนั่นแหละครับ แล้วเครื่องเก่าของเรามันก็จะตกรุ่น กลัวที่จะอายเพื่อน แต่บางครั้งของใช้มันก็ไม่ใช่ของที่จะเอาไว้โชว์เสมอไปครับ ก็อยากจะขอให้ลองได้เปลี่ยนแนวคิดใหม่ ซื้อเท่าที่มันมีความจำเป็นจริงๆ ก็เพราะว่าความจำเป็นของคนเรานั้นมันก็ไม่เท่ากัน และเงินในกระเป๋ามันก็ไม่เท่ากันอีกนั่นแหละครับ ในบางทีเราก็อาจจำเป็นที่จะต้องซื้อรุ่นที่สูงที่สุด เพราะเราจะต้องใช้งานมันจริงๆ แต่ถ้าไม่มีความจำเป็นอะไรเลย ก็ลองซื้อรุ่นที่ต่ำลงมาอีกสักหน่อย มันก็จะช่วยทำให้เราประหยัดได้มากเลยล่ะครับ ข้อที่ 4 เอาเงินไว้ไกลตัว ในบางครั้งการที่เงินอยู่ใกล้ๆตัวเรานี้ มันก็ทำให้เราหยิบจับหรือเอามาใช้จ่ายได้ง่ายๆครับ ซึ่งมันก็จะหมดไปง่ายๆและรวดเร็วเช่นกันครับ ถ้าเราได้ลองที่จะเอาเงินไว้ไกลๆตัว เช่นการฝากธนาคาร แบบที่ไม่มีบัตร ATM หรือไม่มีแอปในการโอนจ่าย ทำให้ต้องไปเบิกที่สาขาอย่างเดียว โอกาสที่จะเบิกเงินส่วนนั้นมาใช้ มันก็จะยิ่งยาก แต่ก็จะต้องแบ่งออกมาเป็นส่วนๆไปนะครับ ก็อย่างเช่น เงินที่ใช้อยู่ในประจำวัน หรือเงินฉุกเฉินที่จะต้องนำมาใช้ ก็จะต้องแบ่งให้ใช้ง่ายอย่างสะดวก ในส่วนของเงินเก็บ เราควรที่จะเอาไว้ไกลๆตัว ยิ่งเบิกยากก็ยิ่งดีครับ ยิ่งเป็นบัตรเครดิตแล้วก็ลืมเอาติดตัวไปบ้างก็ดีครับ จะได้ไม่มารูดเล่นจนไม่เหลือวงเงิน ที่พอเมื่อรู้สึกตัวอีกที มันก็อาจจะเสียใจในภายหลังได้ครับ และข้อสุดท้ายในข้อที่ 5 ลองให้คนอื่นบังคับดู ก็เพราะว่าถ้าบังคับตัวเองไม่ได้จริงๆแล้ว มันก็คงจะต้องพึ่งคนอื่นแล้วล่ะครับ ก็เพราะว่ายังไงก็คงจะเก็บเงินไม่อยู่ ทั้งที่ก็ลองมาหลายวิธีแล้ว ฉะนั้นก็ลองทำวิธีนี้ดูครับ โดยการที่เราฝากเงินแบบฝากประจำทุกเดือน เพื่อเพิ่มวินัยให้กับตัวเอง ก็ต้องเอาเงินไปฝากธนาคาร ทำประกันชีวิตรายปี ที่จะต้องจ่ายทุกปี เมื่อครบกำหนด ยิ่งเป็นพวกประกัน10 ปีขึ้นไป เอามาหักภาษีได้อีก ก็ยิ่งมีเงินเก็บเพิ่มเติมอีกครับ และการที่เราให้คนอื่นบังคับแบบนี้ ก็จะยิ่งทำให้เรามีวินัยในการเก็บเงินมากขึ้น ยิ่งเรามีเงินเก็บมากขึ้น เราก็จะยิ่งมีความมั่นคงมากขึ้น แต่เงินเก็บอย่างเดียวมันก็ไม่พอครับ เราจะต้องรู้จักการบริหารเงินเก็บให้มันงอกเงยขึ้น ให้มันมีดอกมีผลให้เรา ให้มันทวีความมั่นคง ก็ถ้าเราเอาเงินเก็บไว้ในบ้านเฉยๆ มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากครับ ที่จะทำให้เกิดผลประโยชน์ ฉะนั้นแล้วก็ลองฝากธนาคารหรือทำการลงทุนแบบง่ายๆ ก็เพื่อให้มีเงินเพิ่มขึ้น แล้วก็ค่อยเอาผลประโยชน์มาจับจ่ายใช้สอยสิครับ หากสามารถจะทำได้เช่นนี้ มันก็มีแต่ได้กับได้ครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกหัวข้อ ที่ก็เห็นว่าจะมีประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ ในหัวข้อเรื่อง คนที่มีความสุข เขาจะทำ7เรื่องนี้อยู่ทุกวัน ท่านผู้ฟังครับ และนี่ก็คือทั้ง7เรื่องของคนที่เขามีความสุข เขาจะทำอยู่ทุกวัน ก็ลองมาพิจารณากันดูครับ ว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง และเรื่องแรกในข้อที่1ก็คือการอยู่กับปัจจุบัน ก็เพราะว่าคนที่เขามีความสุข เขาก็จะไม่รีบเร่ง และก็จะไม่เฉื่อยแฉะจนเกินไปครับ ก็ลองสังเกตดูครับ ว่าพวกเขาจะดื่มด่ำกับทุกๆโมเมนต์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ซึ่งโยโกโอโนะคนรักของจอห์นเลนนอนเคยได้พูดเอาไว้ว่า ผู้หญิงที่มีความสุขจะไม่เอาแต่โฟกัสกับอดีตและอนาคตจนเกินไป แต่ทว่าตรงกันข้าม เพราะพวกเธอจะมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นในณขณะนั้นครับ ข้อที่2รู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่โอเค และการกำหนดขอบเขตความสบายใจ ก็คือสิ่งที่มีความสำคัญครับ คนบางคนเขายอมทนอยู่กับเรื่องที่ตนไม่สบายใจ จนสุดท้ายแล้วก็ต้องป่วยทั้งกายและใจ แต่ทว่ากับคนที่เขามีความสุข เขาจะไม่กลัวการปฏิเสธสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ ก็เพราะพวกเขารู้จักที่จะปรับตัวและยืดหยุ่นได้จริงครับ ทั้งยังรู้ด้วยว่าจะปฏิเสธเรื่องที่บั่นทอนสุขภาพจิตของตัวเองได้อย่างไร ข้อที่3หลีกเลี่ยงเรื่องดราม่า เชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเคยใช้เวลานั่งอ่านดราม่าของใครๆ ไม่ว่าจะเป็นในพันทิปนานเป็นชั่วโมง และก็ยังมีคนจำนวนมากที่หลงวนอยู่ในหลุมของความดราม่า แต่คนที่เขามีความสุข เขาก็จะไม่ค่อยเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องในวังวนนั้นครับ เพราะพวกเขาจะรู้ดีว่า เรื่องดราม่าต่างๆ มันก็มักจะนำมาซึ่งความโกรธ ความเกลียด และความเศร้าในที่สุด ที่มักจะไม่ค่อยให้ประโยชน์อะไรเลยครับ และพวกเขาก็รู้ว่าก็ควรที่จะหันไปสนใจเรื่องที่สำคัญกับตัวเองมากกว่าครับ ข้อที่ 4 รู้จักการให้อภัย เรื่องราวแย่ๆยิ่งเราเก็บมาใส่ใจ มันก็ยิ่งจะกลายเป็นการสุมไฟแค้น ที่รอแค่ระยะเวลาระเบิดออกมาเท่านั้นเองครับ ซึ่งคนที่เขามีความสุข เขาก็จะรู้ดีว่าการทำเช่นนั้นก็คือการทำร้ายตัวเองจากภายใน ดังนั้นแล้วด้วยหลากหลายวิธีการที่สร้างสรรค์ต่างๆ พวกเขาก็มักจะสามารถให้อภัย และก็ยิ้มออกมาได้เสมอครับ ข้อที่ 5 พวกเขาแบ่งปัน ก็เพราะว่าความสุขที่แท้จริงในชีวิตของคนเรา มันก็ไม่ได้มีแต่การได้รับเท่านั้นครับ การให้มันก็ทำให้จิตใจเบิกบานได้ไม่แพ้กันครับ การให้นี้มันจะทำให้เรามีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของความสุขในชีวิตของคนที่เขาได้รับ ทำให้เราได้รู้สึกว่าโลกสดใสขึ้นอีกนิด ในตอนที่ได้เป็นผู้ให้ สังเกตเห็นกันบ้างไหมครับ ว่าคนที่เขามีความสุขอย่างแท้จริง เขาก็มักจะเป็นคนที่ใจดี และก็เป็นผู้ที่ชอบแบ่งปันกันทั้งนั้นครับ ข้อที่ 6 พวกเขาให้ความสำคัญกับตัวเอง ก็ลองคิดดูสิครับ ว่าเราจะมีความสุขกันได้ยังไง ถ้าเราไม่คิดถึงตัวเองเลย คนที่เขามีความสุข เขาก็จะมีเวลาว่างนึกทบทวนสิ่งต่างๆในชีวิตของตัวเองอยู่เสมอครับ อย่างเช่นว่าเราจะทำอะไรเพื่อตัวเองได้บ้างนะ ลองคิดแบบนี้ดูสิ ต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอน ให้โอกาสตัวเองได้ผ่อนคลายหัวใจและร่างกายบ้าง รู้จักขอความช่วยเหลือในเวลาที่จำเป็น ไม่ต้องแบกเอาทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตนเองตลอดก็ได้ครับ ข้อที่ 7 ไม่ลืมสิ่งดีๆที่เคยได้รับ อย่าคาดหวังว่าจะได้รับอะไรตอบแทนสิ่งที่เราเคยทำไป แต่ให้จดจำเรื่องดีๆที่เคยประสบ คนมีความสุข เขาจะไม่ลืมสิ่งดีๆที่เคยได้รับ และก็จะไม่ลืมที่จะตอบแทนกลับไปในโอกาสที่เหมาะสมครับ ก็ลองเดินตามรอยคนที่เขามีความสุขดูสักที แล้วเราก็จะรู้ว่าหนทางที่จะมีความสุขนั้น มันก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง พึ่งตัวเองให้ได้ในวันที่รู้สึกแย่ มันเสริมสร้างกำลังใจให้แข็งแกร่ง กอดตัวเองในวันที่รู้สึกท้อแท้ ท่านผู้ฟังครับ และก็เป็นที่เข้าใจดีครับว่า เมื่อชีวิตของคนเรานั้น ต้องพบเจอกับความผิดหวัง แพ้พ่ายเสียใจ การที่มีใครสักคนหนึ่ง มาให้อ้อมกอดอันอบอุ่น มันก็นับเป็นเรื่องที่สุดวิเศษครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าอ้อมกอดจากคนพิเศษนั้นมันไม่สำคัญ เพียงแค่อยากจะกระตุ้น เตือนไม่ให้เราหลงลืมไปว่า แท้จริงแล้วนั้น อ้อมกอดของตัวเราเอง ก็คืออ้อมกอดอันแสนอบอุ่นที่เข้าใจเรามากที่สุดในวันที่เรารู้สึกเหงาหรือรู้สึกแย่ หรือทำเรื่องที่ผิดพลาดในชีวิต ก่อนที่จะมองหาอ้อมกอดจากใคร ก็ลองหันมาให้พลังใจกับตัวเอง โดยการกอดแล้วก็บอกกับตัวเองว่า คนเรานั้นก็ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสียจำไว้ว่า ผู้ที่สามารถลดความทุกข์และเพิ่มความสุขให้กับตัวเราเองได้อย่างแท้จริงและยั่งยืน คนคนนั้นก็คือตัวของเราเองนี่แหละครับ ก็เพราะต่อให้มีคนมาคอยกอดคอยให้กำลังใจเรามากเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าใจของเรายังท้อแท้ ยังสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองไม่ได้ เมื่อคนที่มาอยู่ให้กำลังใจเขากลับไปแล้ว เราก็อาจจะกลับมาโศกเศร้าเสียใจอยู่ดีนั่นแหละครับ ทว่าพลังใจอันเข้มแข็งที่เราสร้างได้เองต่างหากล่ะครับที่มันจะอยู่กับเราได้ตลอดทุกลมหายใจ และหากว่าเราอยากจะให้อ้อมกอดของตัวเราเอง สร้างพลังบวกให้กับชีวิตได้ดี เราก็จะต้องหมั่นสร้างพลังใจให้กับตนเอง ซึ่งสามารถจะทำได้หลายวิธีครับ หนึ่งในวิธีการนั้นก็คือการรักในความเป็นตัวเอง บอกกับตัวเองว่า คนเราก็ย่อมมีข้อเสียข้อดีด้วยกันทั้งนั้น เช่นเดียวกับตัวของเรา ถึงแม้ว่าอาจจะมีข้อด้อยไปบ้าง แต่เราก็ยังมีข้อดีในตัวเองเสมอ ถึงจะทำผิดพลาดไปบ้าง ก็ไม่เห็นว่าจะเป็นอะไรเลย ขอแค่ตั้งใจทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุด เพียงเท่านี้มันก็พอแล้ว ทบทวนเรื่องดีๆที่ผ่านมา หากว่าเราเจอเรื่องราวผิดหวัง จนมองไม่เห็นสิ่งดีๆในชีวิตของตัวเราเอง ก็ให้เราลองมองย้อนคิดถึงเรื่องราวดีๆ หรือความสำเร็จในชีวิตที่ผ่านมา มันก็จะช่วยปลุกพลังความมั่นใจ และตอกย้ำกับตัวของเราได้ว่า เราก็มีดี เราก็เคยประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกัน มองโลกในแง่ดีเข้าไว้ครับ การคิดถึงเรื่องต่างๆในแง่ดี มันจะทำให้จิตใจมีพลัง ทำให้หัวใจเราเบิกบาน มีความสุขอยู่เสมอ และตามกฎแห่งการดึงดูดก็ได้บอกเอาไว้ว่า สิ่งต่างๆ มันก็จะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน ฉะนั้นแล้ว หากว่าเราคิดดีทำดีเสียอย่าง คนดีๆ เรื่องที่มันดีๆ มันก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหาเราอย่างแน่นอนครับ บุคคลใดมีสติเจริญอยู่เสมอ บุคคลนั้นย่อมได้รับความสุข ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม เมื่อเจริญสติแล้ว ต่างก็จะสามารถได้รับความสุขทั้งนั้น เช่นทางโลก บุคคลเมื่อมีสติ ก็จะสามารถประกอบกิจธุระหน้าที่การงานได้อย่างมีประสิทธิภาพถูกต้อง ทำให้เกิดมีความเจริญรุ่งเรือง ส่วนทางธรรมนั้น สตินับว่าสำคัญมาก เพราะว่าการประพฤติธรรมทุกอย่างต่างก็ต้องอาศัยสติเป็นตัวกำกับทั้งนั้น ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทางไหน บุคคลเมื่อประกอบด้วยสติแล้ว ก็ย่อมจะสามารถยังความเจริญ ความสุข ความสำเร็จให้เกิดขึ้นได้ครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใครสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ